ดี คุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กันอีกแล้ว วันนี้จะมา รีวิว skin งินฮูเอโกมุนโดนะครับ ที่เพิ่งแลกมาเมื่อวานนี้ ให้ท่านผู้ชมดูว่ามันคุ้มหรือเปล่า หรือว่าแลก ไอพวก อิชินดีกว่า หรือว่าแลกเป็น skin งินดี ส่วนตัวผมอะอิชินก็ได้ แต่ว่ามันเอาเพิ่มค่าความสัมพันธ์ให้กับอิจิโกะขาวใช่ไหมล่ะ แต่คุณทุกคนอย่าลืมนะว่ามันมีเครื่องหมาย question mark อยู่ ในตัวละครเนี่ยที่ยังไม่ได้เข้า ผมก็เลยยังไม่เรียกอิชิน เพราะว่าเดี๋ยวคงมีตู้ที่มีอิชินเข้ามาด้วย ก็เลย จัดการแลก skin งินมาแทนนะฮะ หลายคนคงงงว่า อ่ะ แล้วมึงจะมารีวิวอะไรใช่ไหม เราจะมารีวิวว่าเอ้ย skin งินมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง หรือว่า ใช้คำว่ามี skill ไหนเปลี่ยนแปลงไปบ้างอะไรยังไงเนาะ มา เพื่อให้มันเป็นการเสียเวลา คลิปนี้จะมาสั้นๆนะ มาแค่รีวิว skin งินเฉยๆเนาะ เพราะว่าทำคลิปตัวยาวไปแล้วคนก็ไม่ค่อยจะดูกัน ไม่เป็นไร ทำไป นี่ ชุดแฟชั่น งินฮูเอโกมุนโด เพราะว่าแล้วถ้าเราดูใช่ไหม เราจะเห็นว่าอิจิโกะแล้วก็ อิจิโกะตัวเดียวอะที่มี skin อะตอนเนี้ย ใช่ไหม มันจะมีท่าทางเปลี่ยนไปใช่ป่ะล่ะว่าเอ้ยเปลี่ยนอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นใช่ไหม งั้นเราก็จะเอาอิจิโกะเข้ามากับงิน2ตัวเนาะ นี่เอามาเทียบกันเลย2ตัวนี้ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวลองดูด่านกัน อะไรพอจะไปได้มั่ง2ตัวเฮียนี่ ผมไม่ค่อยได้ปั้นอิจิโกะนะ ผมรอปั้นเป็นนั่นทีเดียวเลย ปั้นเป็น เรียกว่าอะไร ปั้นเป็น นั่นน่ะ ปั้นเป็นUR ทีเดียวเลยแล้วค่อยปั้น ตอนนี้ผมเก็บไอ้เศษไอ้เหรียญม่วงอยู่ พลังวิญญาณสีม่วงอ่ะ ผมเก็บอยู่ เอาไว้อัพ อ่ะ อิจิโกะเปลี่ยน skin ใหม่ใช่ไหมดูแตกต่างงั้นเราดูอิจิโกะก่อนว่า skill แรกตีธรรมดาจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะ เพราะทุกคนที่ได้มาเพราะอิจิโกะตัวนี้แจกฟรีเนาะ งินก็แจกฟรีเหมือนกันทุกคนต้องเข้าใจ นี่ อิจิโกะเปลี่ยนท่าอย่างนี้ดูงินครับ ครับนี่ละงินฮะ skill งินเป็นอย่างนี้เลย skill งิน ตีธรรมดา เหมือนเดิมเปียบ อ่ะ ใช่ไหม ไม่ได้แตกต่างจากเดิมไหมเนาะดูดิ เหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการนะ อ่ะเรามาดู ulti กันบ้าง ulti จิโกะเปลี่ยนไปไหม เปลี่ยนทุกคนเห็นแล้วว่ามันเปลี่ยนไป ดู skill งินฮะ ulti งิน ว้าว เหมือนเดิมทุกอย่างเลยฮะ เหมือนเดิมจริงๆอะเปลี่ยนแค่ skin จริงๆอ่ะทุกคนดูเปลี่ยนแค่ skin เปลี่ยนแค่สีเสื้อแหละ skin จริงๆอะ ดูดิ แค่แหละที่เปลี่ยนดูสังเกต skill สังเกตตัวละครสองตัวเนี่ย ความแตกต่างมีแค่ไหนเชียว ครับมีแค่เสื้อผ้าครับ สีเสื้อผ้าแค่นั้นนะสีเสื้อผ้า แค่นั้นแล้วก็ตาพวกโนหน้าหน่วยก็หายไป แค่นั้นเองครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ดูเหมือนกันไหม เหมือนกันเพียบ ดู เหมือนย้อมออกมาขายเฉยๆอะ เหมือนย้อมออกมาแจกเฉยๆ เนี่ยเหมือนย้อมมาแจกเฉยๆดู skill skill แล้วก็ไม่เปลี่ยนไปเลย ก็คือมันย่อออกมาให้เราแบบ เลือกตัวละครนี้เฉยอะ แล้วผมก็เสือกโง่เลือกมาด้วย เนี่ยครับก็มีแค่เนี้ย แค่นี้จริงๆนะ แล้วถามว่าเอ้ยเขาเห็นอย่างนี้แล้วแลกอีชินดีไหม ตัวผมอะ ก็แนะนำให้แลกอีชินนะ แต่ว่า ไม่รู้อะผมเลือกงินดีกว่า เพราะว่าผมกะว่างินคงจะเป็น skin limited อะแบบว่าต้องเติมอะเพราะว่าคงจะไม่มีมาอีกแล้วทันมองเนี้ย แล้วต้องเติมหาแลกเอา get ไหม แบบเติมตรงไหนอะ ถามว่าเติมตรงไหนใช่ไหมมันจะมีให้ตู้ที่มันมีให้เติมรายวันอยู่จำได้เนี่ยตรงนี้เห็นไหมอีชินอะให้เติมรายวัน เติมวันหนึ่งจะได้เศษทีละ10ทีละ10ทีละ10เห็นปะทีละ10เติมมาเท่าไหร่ก็ได้วันเติมทีก็ได้มาเศษประมาณเนี้ยก็ได้ดาบ ก็ทำนองนี้ผมว่าน่าจะมาทำนองนี้แหละ ซึ่งผมก็ไม่อินเท่าไหร่กับ อีชิน ก็เลยไม่ได้เอามา ก็มารีวิวแค่นั้นแหละ skin งินก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาเลย ครับแค่นี้จริงๆเนี่ยแค่นี้เลย แบบมารีวิวก็เห็นกับตาเลยว่าเกมมันดูขี้เกียจทำมาแล้ว แรกๆก็ดูแบบเหมือนตั้งใจทำเหมือนกันนะ พอเห็น skin งินเข้าไปก็เหมือนว่าเหมือน GM ขี้เกียจ แบบไม่มีตะกง skill อะไรเปลี่ยนเลย เห็นตอนที่ ในเรื่องที่แทงไอเซนอ่ะเท่มาก น่าจะมีท่านั้นมาด้วย แต่ก็ไม่มี ก็เนี่ยทำนองนี้แหละที่เห็นกัน ไม่มีอะไรมากมาย เนาะ <laughs> คนก็คงงงว่ามันมีแค่นี้จริงๆอ่ะเอาไม่มีอะไรจริงๆเนี่ยคลิปเนี่ยแหละมีแค่นี้ อ่ะ เดี๋ยวมันจะสั้นบีผมว่า ไม่เป็นไร ก็ทำน้องนี้นะ สำหรับตู้แลกเปลี่ยนตู้นี้ นะ ก็ ทางที่ดีก็ เลือกตัวที่เลือกชอบก็ได้ไม่แนะนำว่าจะเลือกอิชินหรือว่าเลือกงินก็ แนะนำว่าเลือกที่ใจต้องการมากกว่าไม่แนะนำบังคับใครไม่ชี้โพงให้ใคร ก็เลือกเอาเลยว่าจะเอาสกินงิน หรือว่าจะเป็นอิชินที่เป็นพ่ออิจิโกะก็เอามาก็ได้เอามาเพิ่มค่าความสัมพันธ์อะไรก็ว่ากันไป แต่อย่าลืมนะค่าความสัมพันธ์มันต้องมีตัวละครตัวละครหนึ่งที่เป็นตัวละครลับ ที่ยังไม่เข้ามา มันก็ได้อะแล้วแต่คนนะจริงๆ ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะ ให้เลือกตัวอะไร แต่ผมก็ ไม่เสียดายนะเลือกกินมาก็ไม่เสียดายเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้อะไรเท่าไหร่ เห็นปะมีตัวละครลับอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่เข้ามา ผมเลยไม่ได้เลือก ไม่เป็นไร อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ มีให้ชมมา ประมาณนี้ นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เหมาะสมแก่เวลาอันควรแล้วก็ See you again ครับ เจอกันครับผม